วัดหน้าพระเมรุตั้งอยู่ในเขตพระนครศรีอยุธยา ฝั่งตรงข้ามกับพระราชวังหลวง เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งที่ไม่ถูกพม่าเผาทำลาย ในคราวเสียกรุงครั้งที่สอง เพราะพม่าได้ตั้งค่ายอยู่ในบริเวณนี้ สิ่งสำคัญภายในวัดได้แก่ พระประธานซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องขนาดใหญ่ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททอง นอกจากนี้ภายในวิหารน้อยยังมีพระพุทธรูปที่เรียกว่าพระคันธรราช ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยทวารวดีประดิษฐานอยู่ สันนิษฐานว่าพระพุทธรูปองค์นี้คงถูกเคลื่อนย้ายมาจากจังหวัดนครปฐม กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย